สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม ราคา 300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินไว้ทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ 500 บาทเหมือนเดิมครับผม ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผม วันนี้ก็ได้พระสมเด็จมา1ชุดครับผมนี่ มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่ครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้ว ก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลข1ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข2นะครับผม องค์นี้ครับผม นี่ครับ ครับ อันนี้เป็นหมายเลข2ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข3นะครับผม องค์นี้ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข3ครับผมราคา300บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข4ครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข4นะครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข4ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข5นะครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับหมายเลข6ครับผมราคา300บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข7ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข8นะครับผม นี่ นี่ครับผมหมายเลข8ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม ครับผมหมายเลข9ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข10ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับผมนี่ หมายเลข11ครับผม พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมเป็นหลวงพ่อเงินครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน หมายเลข11นะครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่หมายเลข11ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหม รูปหล่อเขากว้างหลวงพ่อพรหมครับผมนี่วัดช่องแคครับผมจังหวัดนครสวรรค์ครับผม นี่ครับผม เป็นรูปหล่อพิมพ์เขากว้างหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่เป็นหมายเลข12นะครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับ เป็นหมายเลข12ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่าครับผมหมายเลข14ครับผมเหรียญนี้ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมหมายเลข14ครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขติดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลข14ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นภาพปิดตาหมายเลข15ครับผม นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นพวกเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมนี่เป็นหมายเลข15นะครับผม นี่ครับผม ครับหมายเลข15ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นกิ่งครับผม นี่เป็นกิ่งเป็นพุทธซ้อนแบบนี้ครับผมหมายเลข16ครับผมนี่ เป็นกิ่งพุทธซ้อนแบบนี้นะครับผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่นะ นี่เป็นกิ่งพุทธซ้อนแบบนี้นะครับผมนี่ ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข16ครับผม นะครับ นะครับผม เป็นหมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผม นี่ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผมนะครับ นี่ครับหมายเลข17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระยอดธงครับผม หมายเลข18ครับผมนี่พระยอดธง พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะองค์นี้ นี่ใช้งานแบบ แขวนใช้งานสวยเลยนะพี่นะเลี่ยมมาสวยงามเลยนะพี่นะ นี่เป็นพระยอดธงครับผม เป็นหมายเลข18ครับผม องค์นี้ครับผม แขวนใช้งานนี่ดูดีเลยครับผมนี่สวยกันเลยนะพี่นะ เลี่ยมมาเข้ากับองค์พระเลยพี่ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข18ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดห้วยมงคลครับผมนี่ฝังตะกรุดด้านใต้นี้1ดอกครับผม ด้านหลังเป็นองค์พ่อจตุคามครับผมนี่ เป็นเนื้อว่านครับผมเป็นหมายเลข19นะครับผมนี่ ดูออกวัดห้วยมงคลนะครับผม นี่ครับผม เนื้อว่านครับผม สวยงามเลยครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบว่าองค์ใหญ่ๆนะพี่นะ หรือว่านำไปแขวนหน้ารถก็ได้นะครับผมนี่เพราะว่าเลี่ยมแบบว่าเรียบร้อยแล้วนะพี่นะไม่ต้องไปหาเลี่ยมแค่ค่าเลี่ยมนี่ก็น่าจะประมาณ100กว่าบาทแล้วนะพี่นะ องค์ใหญ่ๆประมาณนี้นะพี่นะ แบบว่าถ้าไม่ใช้งานก็นำไปแขวนหน้ารถได้นะพี่นะ แบบว่าเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ มาดูว่านครับผม เนื้อว่านวัดห้วยมงคลครับผมเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมนี่ ครับผมองค์ใหญ่เลยครับผมนี่มาเป็นหมายเลข19ครับผมราคา300บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ